สวัสดีครับวันนี้ เอฟ ซี เหนือทุกคนนะครับวันนี้ว่ากันด้วย แกงจักหม้อลาว วันนี้ว่าด้วย หัวถูกกัง หัวถูกกังแห้ง จัดหัวถูกกังแห้งมา สองสามโลแต่วันนี้วันนี้ผมแกงเนี่ย สักช่องสี่ก้อน จะแล่จิ้มจิ้มเดี๋ยวไหนจะแล่หัวเดี๋ยว น่ากินไหมน่ากินไหมเลยเนื้อเลย ข้อง ผมซื้อมาจากใต้นี่ครับซื้อมาจากใต้ผมไปซื้อที่นี่ น่ากินมากๆพี่น้องแกงเทโพหัวโตกังแห้งกับปักบุง จัดสักหมอเดี๋ยวข้อเวลาไปซับหัวปลาก่อน หัวปลาไม่ได้ซับดี <laughs> แป๊บนึงเดี๋ยวมาแลกกันแล้ว นี่หัวปลาครับหัวปลาผมซับไปเรียบร้อยแล้ว หัวปลาตัวกังนะครับซื้อมาทุกครั้งหัวปลา หัวปลาแห้งนะโดยเฉพาะหัวปลาแห้งนะครับ ซับไอ้เซ็ตแล้วก็ต้มน้ำให้เดือด <coughs> ต้มน้ำให้เดือดต้มน้ำให้เดือดแล้วลวกสักทีแล้วเทถุง ต้มน้ำให้เดือดแล้วก็ลวกไปเลยครับ ลวกไม่ต้องลวกน้ำนะไม่ต้องลวกน้ำแป๊บเดียวนึงเออแล้วก็เทออก นี่ครับเนี่ย ซับแล้วผมลวกเรียบร้อยแล้วนะลวกน้ำร้อนเรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมแกง ผักบุ้งข้าวซื้อมากำหนึ่ง อันดับแรกครับน้ำทีลงน้ำทีน้ำกะทิ อ่าน้ำทีข้าวข้าวโอ้โหน้ำทีสดครับ คั้นนี้กับมือ <coughs> แต่ปลาไม่ได้ขึ้นจากต้นนะ อีกขานขึ้น ตั้งน้ำทีให้พอแตกมันครับในการใส่เครื่องแกงเครื่องแกงครับรวมเลย เครื่องแกงในนอต เครื่องแกงแกงแกงทีในการเคยเคยเองเราไม่ต้องใส่หมากนะเพราะว่าเราแกง ปลาเค็ม นะครับแกงปลาเค็มนี่เคยไม่ต้องใส่หมากใส่สักนิดเดียวพอ ใส่เคยหมากเค็มปลากิน เครื่องแกงที่เตรียมไว้แล้วนี่ครับเครื่องแกงนี่เครื่องแกงในโนตเป็นเครื่องแกงตี อ่าแล้วก็เคย เคยหอมน่ากินพี่น้องเคยอย่างดีเลยเออใช่เลยครับ น้ำตีแตกมันเลยก็ใส่เลยเลยรอได้เลยอ่ะ อ่า ได้เวลาปลาใส่ครับนี่เห็นไหมครับ ปลาตัวกัง หัวตัวกังเองต้องขออนุญาตใส่มือนะครับมือผมล้างสะอาดพี่น้องไม่ต้องตกใจ เอา นี่ครับใส่ไปเลย ซับเรียบร้อย ลวกเรียบร้อย ลงในหม้อเลยลงในหม้ออ่าใส่ลงไป ไอ้นี่ได้ ใส่หยดข้ามกันอะไรใส่หก มาไม้พี่น้อง เรียบร้อยเดี๋ยวเดี๋ยวคอยเติมน้ำสักนิดก่อน ให้พอจบเยอะอ่าเดี๋ยวก็มาเรียกกันแล้วดังนะ น่าเดือดกลางๆพี่น้องเดือดกลางๆแล้ว แกงหัวปลาโทกังพี่น้องวันนี้น่าร่อยตะเลยตะเลยตะเลย เนี่ยปลามันถ้าว่าได้ปลาที่สดๆเนี่ยมันน่ากินครับจิ้มๆตะเลยนะ นี่แหละ นี่ตะเล่ตะเล่ตะเล่สภาพเนื้อนะ เหมือนปลาสดเลยครับปลาเค็มก็จริงแต่ว่ามันอย่างสดมัน มันเขาไม่ไหวนานนะจิ้มๆเลยเลยเนื้อดุงดุงดุงนั่งดุงดุงดุงไอ้เหี้ย ได้เวลาข้าวเปียกครับ น้ำข้าวเปียกพี่น้องน้ำข้าวเปียก แกงเทโพนี่ต้องใช้ข้าวเปียกพี่น้องเอออย่าใช้ข้าวเน่า ใส่ลงไป เปรี้ยวใหญ่เปรี้ยวหมากไอ้ปลาเล่มปลาเล่มมัน อืม ชิมได้ก่อน ถ้าว่ามันไม่ถึงเปรี้ยวนะเราเติมเราได้ แต่ถ้ามันเปรี้ยวปนไม่ใช่เลวมันลากกลับมาลำบากพี่น้อง อะไรก็แล้วแต่นะครับแกงนี้ ถ้าว่าเรา ทำให้มันปนไม่ใช่เลวยากครับเพื่อแกยากครับยิงแกงส้มยิงแกงเทโพนี่ โอ้ยเปรี้ยวปิดไปเลยทำเพื่อทีนี้ ใส่เกลือใส่เกลือใส่น้ำปลากับมะนาวมามาให้ไม่ความเปรี้ยวครับเออ ปลาถ้ามัน ไม่แห้งมาครบมันน่ากินจังเลยเนื้อเดียวเด็กเปรต เดี๋ยวนั่งนี่ย่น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 เลย เพราะว่า เขาปลาเขาเพิ่งทำนี่ครับทำไม่นานที ใบกรูดกับชี้ใกล้ชี้ใกล้อยู่นี่พี่น้องก็บอกเลยว่าครัวผมมันผมเน้นหาย เน้นสะอาด เร็วกับร้อย ผมไม่เน้นรวย ใครว่ากับข้าวผมไม่รวยกับไม่ดีทำพื้นพี่น้องเออถ้าตายผมแบบนี้นี่นะวัดรู้ๆอยู่ ตามเสร็จแล้วทุกคนบอกว่าร้อยนี่เนาะเด้อมาท่านนั่นผมต้องการตรงนั้นนะ ผมไม่ใช่ว่าต้องการว่าเสร็จแล้วไอ้ยาช่วยยังไม่เอานะ ช่วยแต่รูปจูบไม่หอมนี่ไว้ไว้เหมือนกันพี่น้องเออ เออ คูลีคูลีตะคิดไอ้ผมอ้อมอ้อมตัวตัวมอ เออเสร็จแล้วก็ อันดับสุดท้ายท้ายสุด ผักบุ้งพี่น้องอืมผักบุ้ง เออผักบุ้งใส่ลงไป หม้อลาววันนี้หม้อหนึ่งลาว ว่าสักฮิตสักฮิตไม่ไม่ฮิตสักทีที่พวกมันแข่งกัน กดกดให้พอจุ่มน้ำ ถึงผักบุ้งนี่ใส่แล้วไม่ต้องใส่นานพี่น้อง ใส่สักเดียวเลยกระยก ผักบุ้งมันจะได้กรอบเข้าใจยัง แหละ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยปิดไฟแล้ว แกงเทโพหัวโตกังอ่าหัวโตกังแห้งหัวโตกังแห้งแกงเทโพกับผักบุ้ง จัดไปหนึ่งหม้อเท้าเท้าเติบเติบลาพี่น้องเออมา เอฟ ซี เณรอ๊อด อยู่ไม่ไกลไม่ไกลอยู่แก่ๆมาตาเวอร์มาตาเวอร์ กินข้องร้อยแล้ววันนี้กินข้องร้อยแล้วครับ แหมแกงเทโพหัวตัวกังนั่นนะตะเลนี่ตะเลนั่นจินจินตะเลนี่น่าร้อยมา อ่าไม่ร้อยครับไม่ได้บอกว่าพื้นเลยไปดอกเออแต่ว่าถ้าผาปันเนียนนะอืมถ้าบุงรถรถตะเลนะกินจังเลยนะ วันนี้ก็ผมก็คงปิดคลิปไปแข่งแข่งนี้นะครับ พบกันลาวคลิปหน้าผมมีทำได้ลงกันคว้ากดไลค์กดแชร์คว้ากันติดตามให้เณรอ๊อดกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอ เอฟ ซี เณรอ๊อดทุกคนพี่น้องทุกคนโชคดีมีความสุขทุกๆคนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ